ในสังคมพอสมควรสำหรับการเลือกตั้งเนี่ยที่ที่จะมีการเลือกตั้งใหม่เรื่องสอบจ
เพื่อดำเนินการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับสามถึงถึงห้าเดือนนะครับก็จะมีการจะเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งอยู่ที่ว่าศาลท่านจะเห็นชอบด้วยหรือไม่นะครับ
ประเด็นที่ผม
เพราะเราเชื่อว่าถ้าเราให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนทั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งผู้สมัครรับเลือกตั้งพิจารณาของส่วนกลาง รวมในยี่สิบหกเรื่องนี้นะฮะแต่ส่วนกลางได้พิจารณาเรียบร้อยแล้วและมีมติเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วคือการเลือกตั้งสอบจอำเภอเมืองเขตสองและเขตสี่นะครับซึ่งมีปัญหาในเรื่องเอ่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผิดเขตนะครับท่านคงจะทราบกันดีนะครับเรื่องนี้มันก็โด่งดังพอสมควรนะฮะตอนนี้
สภาเทศบาลสมาชิกอบตอะไรต่างๆนะครับ เพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนในท้องถิ่นนั้นในการที่จะพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้าให้ประชาชนอยู่ดีกินดี เพราะว่า <coughs> มี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล
ให้มีการเลือกตั้งใหม่ทั้งสองเขต ในการเลือกตั้งใหม่ของ
เหตุผล โดยเหตุอะไรไม่ทราบครับ นี้เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ปฏิเสธความรับผิดชอบผมว่าไม่เป็นธรรมสำหรับ กฎหมาย การใช้กฎหมายมันก็ใช้ไม่ได้ถ้าบอกไม่ไม่มีเจตนาเพราะต้องอย่าลืมว่าทะเบียนผู้มีสิทธิเลือกตั้งมันมีการตรวจสอบ นะครับทีนี้เป็นความประมาท ฝ่ายสืบสวนก็ได้เป็นความประมาทเรื่องนี้เคยคุยกันวันนี้
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของเขตสอง จำนวนสี่ร้อยกว่าคน นะฮะแล้วก็ไปอยู่ในเขตตั้ง นะค่อนข้างจะจะมากบัตรเสียอยู่ในเกณฑ์นะไม่เกินร้อยละสามนะแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่อันหนึ่งคือปัญหาเรื่องการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเพราะนั้นเราต้องเน้นในเรื่องการให้ความรู้กับทุกภาคส่วนเพื่อทำยังไงจะไม่มีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะทำยังไงจะให้การเลือกตั้งของจังหวัดลำปางเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์บริสุทธิ์โปร่งใสและเที่ยงธรรมนะฮะ ในการเลือกตั้งแต่ละครั้งนะครับในการเลือกตั้งแต่ละครั้งของ จังหวัดลำปางนะครับเราก็จะมีการอบรมประชุมชี้แจง ทุกภาคส่วนนะครับทุกภาคส่วนทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานแล้วก็พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งแล้วก็นักเรียนนิสิตนักศึกษาในจังหวัดลำปางนะเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องกระบวนการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยนะเราจะมีการสรรหากกตท้องถิ่น นะกัน ในการเลือกตั้งท้องถิ่นแต่ละครั้งนี่จะมีการสรรหากกตท้องถิ่นเข้ามานะครับแล้วก็จะมีการประชุมผู้สนใจผู้ที่เป็น ว่าที่ผู้สมัครหรือหัวคะแนนต่างๆเราก็จะไปประชุมชี้แจงทำความเข้าใจนะครับแล้วหลังจากวันรับสมัครเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการ ประชุมผู้สมัครทุกคนนะครับทุกคนโดยเฉพาะกรณีที่ครบวาระ นะเราเรียกว่าประชุมเชิงสมานฉันท์การประชุมสมานฉันท์ก็คือการประชุมเพื่อให้ผู้สมัครไม่กระทำผิดกฎหมายให้มีความรักความสามัคคีกันนะ